นี่คือสคริปต์ YouTube ความยาวประมาณ แปดร้อย คำเกี่ยวกับ สองพันยี่สิบห้า Bajaj Dominar สี่ร้อย และราคาภาษาไทยพร้อม intro ช่อง Auto Paradise ให้ครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Paradise แหล่งรวมข้อมูลข่าวสารและรีวิวรถมอเตอร์ไซค์ที่น่าสนใจจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปพบกับมอเตอร์ไซค์ที่หลายคนรอคอย นั่นก็คือ สองพันยี่สิบห้า Bajaj Dominar สี่ร้อย รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมการปรับโฉมและอัปเกรดหอลายจุดจนกลายเป็นหนึ่งในบิ๊กไบค์ที่คุ้มค่าที่สุดในตลาดตอนนี้ ถ้าพูดถึงบายาจหลายๆ คนคงนึกถึงค่ายผู้ผลิตรถจักรยานยนต์จากอินเดียที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทาน ความแรงและที่สำคัญที่สุดคือราคาที่จับต้องได้โดมินา สี่ร้อย ถือเป็นรุ่นเรือธงของบายาจที่สร้างชื่อเสียงอย่างมากในหลายประเทศ รวมทั้งประเทศไทยด้วยซึ่งในปี สองพันยี่สิบห้า นี้บายาจได้ทำการอัปเดตเจ้าโดมินา สี่ร้อย ให้สดใหม่ยิ่งกว่าเดิม เริ่มจากดีไซน์ภายนอก สองพันยี่สิบห้า Bajaj Dominar สี่ร้อย ยังคงเอกลักษณ์ของสตรีทไบค์ที่ดุดัน โฉบเฉี่ยวและเต็มไปด้วยมัดกล้ามไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี ที่มีดีไซน์เฉียบคมพร้อม Daytime Running Light ช่วยเพิ่มความโดดเด่นบนถนนทั้งกลางวันและกลางคืน ชุดแฟริงได้รับการปรับปรุงให้ดูทันสมัยมากขึ้น และยังคงสไตล์ naked bike ที่เน้นโชว์ความแข็งแกร่งของเฟรมและเครื่องยนต์ แผงหน้าปัดดิจิทัลแบบ Full แอล ซี ดี ได้รับการปรับปรุงให้แสดงผลชัดเจนขึ้นทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน โดยมีฟังก์ชันครบครันไม่ว่าจะเป็นวัดรอบ ความเร็วระยะทางเกียร์น้ำมันและไฟเตือนต่างๆ อีกทั้งยังรองรับการเชื่อมต่อผ่านสมาร์ทโฟนบางฟังก์ชันเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่ ในด้านสมรรถนะ สองพันยี่สิบห้า Bajaj Dominar สี่ร้อย ใช้เครื่องยนต์ขนาด สามร้อยเจ็ดสิบสาม ซีซี หนึ่ง สูบ ดี โอ เอช ซี ระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุดประมาณ สี่สิบ แรงม้าที่ แปดพันแปดร้อย รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดที่ สามสิบห้า นิวตันเมตรที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาทีถือว่าเพียงพอสำหรับการขับขี่ทั้งในเมืองและการออกทริปทางไกล พร้อมเกียร์ หก สปีดที่ให้อัตราเร่งลื่นไหล ระบบกันสะเทือนหน้าแบบหัวกลับ Upside Down Fork ขนาดใหญ่ช่วยให้การทรงตัวแน่นหนึบยิ่งขึ้น ส่วนด้านหลังเป็นโมโนช็อคที่สามารถปรับค่าได้เพื่อรองรับการใช้งานทั้งขับเดี่ยวและซ้อน สอง ระบบเบรกมาพร้อมดิสเบรกหน้าขนาด สามร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร พร้อมคาลิเปอร์แบบ Radial Mount และด้านหลังขนาด สองร้อยสามสิบ มิลลิเมตร เสริมด้วยระบบ เอ บี เอส แบบ Dual Channel ที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการเบรกทุกสภาพถนน ในเรื่องการขับขี่จริงโดมินา สี่ร้อย เป็นรถที่ให้ความรู้สึกมั่นคงและควบคุมง่าย น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม กิโลกรัม ซึ่งถือว่าไม่หนักเกินไปสำหรับบิ๊กไบค์ระดับเริ่มต้น ความสูงเบาะประมาณ แปดร้อย มิลลิเมตร ทำให้ผู้ขับขี่ที่มีความสูงตั้งแต่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร ขึ้นไปสามารถคร่อมรถได้อย่างมั่นใจ ตำแหน่งแฮนด์ถูกออกแบบมาเพื่อการขับขี่ที่ไม่ก้มมากเกินไป ช่วยลดอาการเมื่อยในการขับทางไกล อีกหนึ่งจุดเด่นของรุ่นนี้คือการประหยัดน้ำมัน Dominar สี่ร้อย สามารถทำอัตราสิ้นเปลืองได้ประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อลิตรถือว่าค่อนข้างดีสำหรับบิ๊กไบค์เครื่อง สี่ร้อย ซีซี ทำให้เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันและการออกทริปยาวๆ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าน้ำมันมากนัก ในส่วนของราคานั้น สองพันยี่สิบห้า Bajaj Dominar สี่ร้อย เปิดตัวในตลาดอินเดียที่ราคาประมาณ สองแสนสี่หมื่น รูปีหรือราวๆ หนึ่งแสน บาทไทยและเมื่อเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทย ราคาคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ถึง หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในบิ๊กไบค์ที่คุ้มค่าที่สุดเมื่อเทียบกับคู่แข่งในคลาสเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็น Honda ซี บี สามร้อย อาร์ เค ที เอ็ม Duke สามร้อยเก้าสิบ หรือแม้แต่ Royal Enfield Hunter สามร้อยห้าสิบ ด้วยราคาไม่แรงเกินไปบวกกับสมรรถนะและความทนทาน Dominar สี่ร้อย กลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนที่อยากก้าวเข้าสู่โลกของบิ๊กไบค์เป็นคันแรก และยังเหมาะกับสายทัวริงที่ต้องการรถคู่ใจสำหรับการเดินทางไกล เพราะมีอุปกรณ์เสริมมากมายให้เลือกติดตั้งเพิ่มเติม เช่นชุดกล่องหลัง crash bar และการ์ดเครื่องยนต์ โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบห้า Bajaj Dominar สี่ร้อย คือมอเตอร์ไซค์ที่คุ้มค่าคุ้มราคา ดีไซน์สวยดุดันสมรรถนะจัดจ้าน และยังตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมือง และการออกทริปไกลๆ ถ้าใครกำลังมองหารถบิ๊กไบค์ในงบประมาณไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท Dominar สี่ร้อย คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม และนี่ก็คือรีวิว สองพันยี่สิบห้า Bajaj Dominar สี่ร้อย ครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเจ้าคันนี้ คิดว่าคุ้มค่ากับราคาหรือไม่หรือมีรถรุ่นไหนที่อยากให้เรานำมารีวิว อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลย และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Paradise ของเราไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข้อมูลรถใหม่ๆที่น่าสนใจจากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ คุณอยากให้ผมทำเวอร์ชันนี้ยาวประมาณ ห้าพัน คำแบบที่คุณเคยขอสำหรับสคริปต์รุ่นอื่นๆด้วยไหมครับ